ทำไงคะก็ประท้วงอะเดก็สื่อสารไปทางสากลคือประท้วงประท้วงไปอย่างเงี้ยแหละจนกว่าเขาจะรับฟังอะค่ะ
อืม
GBC กัมพูชาไม่ตอบรับการเก็บกู้วัตถุระเบิดแล้ว RBC จะคาดหวังได้ยังไงก็ไม่เป็นไร RBC ก็จะพูดอีกนะคะถ้าไม่ยอมรับก็จะชี้แจงต่อสังคมโลกให้ UN เขามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะส่วนที่เราจะสื่อสารว่าเราพร้อมในการใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองอันนี้หมายถึงอะไรคะแม่ทัพภาค 2 บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของทางรัฐบาลในส่วนของเราเราปฏิบัติหน้าที่ต่อท่าทีกัมพูชาเรื่องนี้เป็นปกติมีการเตรียมพร้อมในส่วนของเขาแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทในพื้นที่ยังไม่ถอนกำลังอาวุธต่างๆอยู่เหมือนเดิมกัมพูชาเขาไม่ลดลาวาศอกในเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิดไงทีนี้พอไปถามบอกว่าสถานที่ในสถานการณ์ในพื้นที่มันยังไว้วางใจไม่ได้ใช่ไหมก็ท่านก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่มีการถอนกำลังอาวุธหนักก็ยังอยู่แนวชายแดนนั่นแหละส่วนใช้รถกวาดทุ่นระเบิดทำได้ไหมท่านก็บอกว่ามันก็ทำได้แต่ว่าบางจุดมันเข้าไม่ถึงมันเป็นป่าทึบมันต้องใช้วิธีอื่นนะคะทีนี้พอถามบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลส่งสัญญาณเรื่องการเปิดด่านมาแล้วหรือยังทางแม่ทัพภาคที่2บอกว่าถ้าเขามาถามทหารเราจะบอกว่าเรายังไม่พร้อมแล้วก็กล่าวทีเล่นทีจริงทิ้งท้ายว่า ปิดยันเกษียณแน่ๆ
อื้อหือ
50 วันนี้ท่านก็บอก
อีกเกือบ2 เดือนน่ะ
ยังคงต้องปิดอยู่นะอะไรเงี้ย
อันนี้อัปเดตล่าสุดเลยนะครับสัมภาษณ์ท่านแม่ทัพหลังจากที่เมื่อกี้เข้าไปร่วมเสวนากับเด็กๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูงานดีๆกันหน่อยนะครับสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ผนึกภาครัฐภาคประชาชนจัดเสวนาหนุนการเสริมสร้างความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาร่วมสะท้อนปัญหาแลกเปลี่ยนมุมมองเสนอแนวทางฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างสร้างสรรค์ติดตามรายละเอียดครับ
สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ร่วมกับภาครัฐ ภาคประชาชน สื่อมวลชน จัดการเสวนาสามวาทะ การเสริมสร้างความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา ณ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด การสัมวาทะครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ร่วมฟัง ร่วมคิด ร่วมหาทางออก โดยเปิดพื้นที่ให้ผู้มีบทบาทจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ นักวิชาการ นักสื่อสารมวลชน ผู้ทรงคุณวุฒิทางศาสนา และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสะท้อนปัญหา แลกเปลี่ยนมุมมอง และเสนอแนวทางฟื้นฟู พระพุทธศาสนาอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดการตระหนักรู้ร่วมกันในระดับสาธารณะ เกี่ยวกับปัญหาความเสื่อมของพระพุทธศาสนา ได้ข้อเสนอเชิงนโยบาย หรือแนวทางเชิงปฏิบัติที่สามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน รวมถึงสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐ ภาคประชาสังคม และคณะสงฆ์ในการขับเคลื่อนรักษาพระพุทธศาสนาในอนาคต
เราก็เล็งเห็นว่าถ้าเราเนี่ยไม่หาทางที่จะอินพุตแก่นธรรมนะครับด้วยจิตที่บริสุทธิ์เราไม่ได้หวังสปอตไลท์นะฮะความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนั่นคือเป้าหมายของพวกเราทุกคนการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจการบูชาเงินและอำนาจการที่ผู้นำไม่รู้จักใช้ธรรมะเป็นอำนาจแต่ใช้อำนาจเป็นธรรมผมเห็นเส้นทางในอนาคตครับตามเหตุและปัจจัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ถึงมีอันนี้คือกฎธรรมชาติครับ
ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาสถานการณ์ของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยได้เผชิญกับความท้าทายทั้งจากภายในและภายนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ความเข้าใจและความศรัทธาของพุทธบริษัทได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญ ปัญหาที่เคยเป็นเพียงรอยร้าวเล็กๆได้สะสมกลายเป็นวิกฤตศรัทธาอย่างลึกซึ้งไม่เพียงส่งผลกระทบต่อคณะสงฆ์เท่านั้นหากยังสั่นคลอนความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในสังคมไทยโดยรวม เหตุการณ์บางประการที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันล้วนสะท้อนถึงความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพังจากผู้ใดผู้หนึ่งแต่เป็นผลจากการขาดกลไกร่วมในการคุ้มครองปกป้องและเผยแพร่องค์ความรู้ที่ถูกต้องตามหลักธรรมในพุทธศาสนาให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบันได้อย่างถูกต้อง องค์กรที่ทำหน้าที่เป็นเสาหลักของพระพุทธศาสนาจึงจำเป็นต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำในการริเริ่มเวทีหารือเพื่อร่วมกันพิจารณาหาทางออกและฟื้นฟูความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและความมั่นคงในพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือของเรานะคะอาจารย์จันทาสุขสัจธรรมค่ะ
เอากีฬานะคุณฟูเขารออยู่นะครับยูฟ่าซุปเปอร์คัพเมื่อคืนที่ผ่านมาเปแอสเชกับสเปอร์อีกนิดเดียวเท่านั้นผมเชียร์สเปอร์นะเมื่อคืนนะ
คือเมื่อคืนนี้สเปอร์เนี่ยนำอยู่ 2-9 ด้วยกันนะครับ คือนำ 2-0 พอยิงจุดโทษเนี่ยสเปอร์ก็ได้เปรียบด้วยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย